สวัสดีค่ะวันนี้แอนเตอร์มาอยู่ที่อู่สองยางเปอร์เซ็นต์เป็นน้องคนหนึ่งเป็นน้องชายที่เห็นแบบว่าเฮ้ยเห็นมาตั้งแต่วัยเรียนนะ ต้องใช้คำว่ามัธยมได้อะแล้วจนโตจนมีครอบครัวจนประสบความสำเร็จต้องใช้คำว่าประสบความสำเร็จเลย แล้วประสบความสำเร็จแบบ ยิ่งใหญ่อะรู้จักกันมากี่ปี
น่าจะ
ตอนนั้นที่พี่แอนเจออะสองอะตอนนั้นสองยัง
สองเป็นลูกน้องที่หนึ่ง ตอนรวมกันนะใช่
ตอนนั้นเราเรียนอยู่
เรียนจบแล้วครับเพิ่งเรียนผมเพิ่งจะเรียนจบเลยใช่ครับแต่
เพิ่งจะเรียนจบตอนนั้น
หนึ่งกับผมเริ่มเปิดอู่กันตอนแบบเหมือนผมยังเรียนไม่จบไงหนึ่งจบมาก่อน
เหมือนอารมณ์ตั้งแต่สมัยเรียนตอนนั้นเรียนอะไรตอนนั้นเรียนอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ตอนนั้นเรียนมปลายเรียนยอแซวครับ
คิดดูอะเจอน้องตั้งแต่ม.ปลายอะ
ใช่จุดเริ่มต้นเลยคือพ่อแม่ซื้อรถเก่าให้เราใช้ครับ
ซื้อรถให้เรา
ใช่ครับถ้าเราซ่อมไม่เป็นทำไม่เป็นก็ไม่ได้ไปโชว์สาวครับ
อ่
ใช่ครับ
คือนะตอนนั้นกำลังจีบแฟนใหม่ๆ
า
<laughs>
อารมณ์จีบเหมือนอารมณ์จีบ
ใช่ครับใช่ครับนิดมาทำรถกับเพื่อนที่อู่ ครับ
เพราะว่าเพื่อนมาทำรถก็เลยได้แบบว่าพบรัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
กูว่าต้องมีทำฟรีมั้งไงเชื่อไหมเออต้องมีทำฟรี
<laughs> ตอนนั้นนิดก็ยังไม่มีสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบแว็บแรกเนี่ยจีบเพื่อนหรือจีบนิดเลย
จีบนิดครับเพราะว่าเพื่อนเพื่อนมาทำเพื่อนของนิดที่มาทำเพราะว่าเพื่อนเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อคือเพื่อนอยู่นี่อยู่แล้วแล้วเพื่อนก็แนะนำให้นิดมาทำรถที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับไม่ใช่นิดมาเป็นเพื่อนเพื่อน
มาเป็นเพื่อนเฉยๆด้วย
อ่าใช่ใช่ครับ
โอ้โหแล้วไงแว็บแรกเห็นสะดุดอะไรเขาสะดุดอะไรเขาใครจีบใครก่อนใครจีบ
<laughs> ผมจีบก่อนอยู่แล้วครับใช่ครับเพราะผมทำแต่งานไม่ค่อยไปเจอใครครับ
ไอ้ ตอนนั้นแบบว่าเจอแว็บแรกจีบเลยป่ะ
ตอนเด็กๆก็
ชอบเลยป่ะ
ก็แบบคุยชวน
ชวนคุย
ครั้งแรก ชวนเดทครั้งแรกเลยคือไปเชียงกงครับ
ฮะ
โอ้โ
จริงทำไม่ได้เลย
พาไปเลือกเครื่อง
ห
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่เพราะว่าได้อาศัยจังหวะอู้จากไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งจะได้ไม่บ่นเพราะว่าเราหุ้นกันทำใช่ไหมครับมันจะได้ไม่บ่นผมก็เลยอาสาไปซื้ออะไรที่เชียงกงนันสิเชียงกงบางนา
เนี่ยนะซื้อเกียร์ซื้อเครื่องเนี่ยนะ โอ้
บางนา
ใช่ครับ
ไปไกล
พาไป
ใช่
เว้ย
ไกลพาไปไกลเหมือนอารมณ์แบบว่า
ใช่ใช่ใช่ ได้ได้
พาไปเที่ยว
เฮ้ย
ได้อยู่กันนาน
แม่เดทครั้งแรกมันเป็นการเดทที่ประทับใจมากนะ
ๆ
พาไปเชียงกง
พาไปเชียงกง
ใช่เชียงกงเลยครับใช่
อันนี้เนี่ยหลายๆโอ้ยเชื่อว่าต้องเป็นแบบเนี้ย
ใช่เพราะว่า
จำได้แล้วก็แบบผู้พามาอุ๋ยสองอะ
<laughs> ถ้าผมไม่พาไปอย่างนั้นก็ไม่ได้ไม่รู้จะอ้างอะไรออกไปหาใช่ครับเพราะว่าทำงานด้วยกันกับหนึ่งอ่ะใช่ครับใช่ใช่
ก็คือปีแบบว่าตอนนั้นเราเป็นหุ้นส่วนกันคือพี่กับน้องคือแบบหนึ่งก็ทำงานเราก็รู้สึกว่าเอางี้แล้วกันถ้ากูอยู่อู่อะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
อารมณ์ถ้าอยู่อู่อะกูก็ไม่ได้คุยไม่ได้ต้อแตกันสักที
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
หนึ่งกูขอไป ซื้ออะไรเชียงกงนะที่บางนานะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยได้ไปด้วยกัน
ใช่
แล้วก็อยู่ทุกวันนี้
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วจำได้ไหม
ก็เท่า
รักหวานชื่นรอบนี้
สิบสิบกว่าปีแล้วครับใช่ครับ
โห นานมาก
ครับผม
มาจนประสบความสำเร็จจนตอนนี้เป็นอู่ของตัวเองแล้ว
ครับก็ได้ทุนจากตรงทำขายล้อขายยางเนี่ยแหละครับเลยได้ชื่อสองยางเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เป็น2 ยางเปอร์เซ็นต์แล้วก็จนมีอู่ทุกวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งในทุน
ใช่ครับ
ที่เขาให้ความแบบไว้ใจ
ครับผม
มากก็คือ
ตามพัด
พี่ตั้มคาร์ด
ใช่ครับ
ยังไงกับโปรเจกต์คันม่วง
ก็
คืออยู่ด้วยกันอยู่แล้วป่ะคือถูกไหม
อยู่กันมานานใช่ครับจริงๆแล้วแกแอบให้แอบช่วยเรามาตั้งแต่เล่นตั้งแต่เนิ่นๆแล้วครับ
นานแล้ว
ใช่ครับ
อารมณ์แบบว่าเอ๊ะขาดเหลืออะไรช่วยซื้อให้
ใช่ ด้วยกระแสโตโยต้ามันดีใช่ไหมแล้วก็แกก็จริงๆแกอยากจะช่วยอยากจะแบบว่าทำรุ่นไม่ต้องใหญ่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วผมบอกพี่ถ้ารุ่นอย่างนั้นแล้วแบรนด์อย่างพี่มาเล่นอ่ะมันไม่เห็นอะไรหรอกทำผมว่า
ทำรุ่นใหญ่เลย
ทำเลยเดี๋ยวผมช่วยเองอะไรอะไรผมมีเดี๋ยวผมเอาของผมให้ใช่ใช่ครับ
ดีกว่า
เราก็เลยเลือก
เล่นด้วยกันใช่ครับ
เล่นด้วยกัน
ใช่ครับ
ครั้งแรกที่โปรเจกต์ด้วยกันเนี่ยมันเริ่มจากการพัฒนาอะไรก่อน
เริ่มจากการที่ผมเล่นหน้ายาว
อ่ะหน้ายาว
แล้วผมอยากจะลดเทอร์โบให้เหลือลูกเดียวมาอยู่ใน Super Revo ครับ
ใน Super Revo แล้วก็ช่วยพัฒนาคลัตช์กันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ด้วยหน้าด้วยเรา ทำอะไรที่มันแบบ unlimit เลยรอบนี้เพื่อต้องการ test คลัตช์กันด้วยครับใช่ครับ
ก็คือก็เลยได้โปรเจกต์คันนี้มา
ใช่ครับ
คันนี้เป็นไงนี่คือประสบความสำเร็จเขาเรียกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้ประมาณ 90% ครับ
90% เหลืออะไรคะ
ใช่ครับ ก็เหลือ จูนเหลือเก็บรายละเอียดเล็กเล็กน้อยครับเหลือตั้งศูนย์เหลืออะไรพวกนี้ครับใช่ครับ
คือเก็บรายละเอียดรอบนอกแล้วแล้วก็กลับไปหา
ใช่ครับ
นะอันนี้
ใช่
body
วันนี้ทางนาจิตปากน้ำครับบ้านใหญ่ปากน้ำของเราใช่ครับ
นี่บ้านใหญ่ปากน้ำหล่อๆแบบนี้เลยอันนี้เขาเรียกว่าหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มันหน้าตัว Revo ตัวล่าสุดอะครับ
รีโวตัวล่าสุด
ครับ Z Edition
ใช่ไหมต้องใช่แหละ
ใช่ครับ Z Edition โป่งใหญ่ใช่ครับ
Z Edition
รอ เขาบังคับไหมว่าจะต้องเป็นหน้าตัวใหม่ด้วย
ต้องตอนนี้ปีนี้บังคับแล้วครับ
อ๋อมีบังคับ
ใช่ครับ
คือหน้าต้องเป็นตัวใหม่
เท่านั้นใช่ครับ
ตัวใหม่เท่านั้น
ใช่
ได้ body หล่อๆทำไมถึงเลือกต้องถามว่าทำไมถึงเลือก body นะจิตปากน้ำ
ความปลอดภัยลำดับแรกเลยครับอย่างที่สองด้วยรายละเอียดเราทำรถไปแรงอ่ะใช่เราก็อยากให้ลงพื้นแบบ 100% นะครับ ใช่ครับ
ทำรถกับน้าจิตมากี่คัน
คันนี้น่าจะคันที่5แล้วครับ
โอ้โห
ที่ห้า
ใช่ครับ
มันทำรุ่นใหญ่ๆงั้นเลยนะ
ใช่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นใหญ่แล้วก็ไม่เปลี่ยนใจไปไหนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยู่กับน้าตลอด
ใช่ครับจนเรียกตอนแรกเป็นลูกค้าสักพักเป็นลูกหลานแล้วครับใช่ครับ
แต่ลูกค้ากลายเป็นลูกหลานละ
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นลูกรักไปแล้วนะคะนี่ก็คือเนี่ย
ใช่ครับ
body หล่อๆแบบนี้เลย
ใช่ทางน้าพัฒนาตลอดครับ
มีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
คันนี้คิดว่าแรงม้าจะอยู่สักเท่าไหร่
ตั้งใจไว้800ปลายๆ800กลางๆเนี่ยครับใช่ใช่ครับ
800 ไป เครื่องทำอะไรมาบ้าง
ลูกก้านข้อ MIX ครับผม
อันนี้เป็นข้อเท่าไหร่คะบอกเป็นเครื่องเท่าไหร่
3,100ประมาณนี้ครับ
ประมาณ 3,100อยากได้แบบเทอร์โบ
ใช่ครับ ใช่เทอร์โบ08ครับทาง BL ใช่
ปั๊ม อันนี้ปั๊มอะไรเอ่ย
ปั๊มผมเลือกใช้2ลูกครับ
ใช้ปั๊ม2 ลูกปั๊มโยง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
หน้าลูกหนึ่งที่เดิมลูกหนึ่งเนี่ยประมาณนี้หล่อคันนี้หล่อหล่อมากใครขับคะคันนี้
ใช่ครับใช่ครับ ที่หนึ่งสุดที่รักครับ
พี่หนึ่งสุดที่รักหนึ่งชอบคุยสุดที่รัก
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
เบื่อความรักพี่น้องคู่นี้มากเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีปัญหา
มันรักกัน
มันไปอยู่แต่ในป่า
โตแล้วไง
เกิน
ไม่ใช่มันไม่ค่อยมาเจอกันมีปัญหามันอยู่แต่ในป่าครับมันไม่ค่อยออกมาใช่ครับ
ไม่ตีกันแล้วไง อ๋อ
ก็เลยแบบ
ใช่ก็เลยได้
แค่ไม่สู้กับยุงก็แย่
ใช่
ก็
แล้ว
เราก็เลยได้ฉายานี้มาครับผมเป็นคนหนึ่งไม่สนโลกครับแล้วโลกไม่ต้องมาสนกูครับ
แย่ละ
อ๋อนี่เหรอ
ครับผมใช่ครับ
หนึ่งไม่สนโลกและโลกไม่ต้องมาสนกู
ใช่ครับ
เชื่อดิสู้ได้
<laughs>
หล่อหล่อมากอันนี้เขาเรียกว่าม่วงอะไรนะคะ
ม่วงพัดเทล
ม่วงพาเทลดูล้อด้วย
ครับผม <laughs>
ล้อม่วง
เราไม่เคยคิดเลยนะว่าทำล้อสีสีจะสวยนะ
มันสวยนะมันดูแบบ
มันจะได้ดูตัดกันหรือให้มันกลมกลืนไปเลยครับใช่
มันเป็นการกลมกลืนที่แบบมันดูมีมิติอะที่แรกดูว่าม่วงกับม่วงมันไม่น่าไปด้วยกันได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันดูสวยเฉยเลยอะ แล้วก็มันเป็นอีกสีหนึ่งที่น้าทำแล้วมันสวยคือ
ครับ
สีข้างใน คือแบบว่าม่วงเทา ที่แรกแบบชมพูเทาอย่างเงี้ยอ๋อมันโอเคแล้วนี่ม่วงเทาเข้มมันสวยอะมันดูตัดมันดูสะอาดมันดู หลงรักอะ มันดูอยากมีสักคันอะ
<laughs>
อันนี้เป็นเกียร์อะไรคะ
เกียร์ H เบเทิลเป็นเกียร์ใช่ครับ
ซิ่ง
เกียร์ซิ่ง VJ ซิ่งแล้วใช่ครับ
VJ ซิ่ง
ด็อก
ใช่ครับ
คือเขาก็ยังกติกาคือต้องเป็นเกียร์ H ถูกไหม
ที่เสื้อเกียร์ที่รถมีผลิตใช้ในบ้านเรา
ใน
ในบ้านเรา
บ้านเรา
ใช่ครับ
อันนี้เราใช้เฟืองท้ายอยู่ที่เท่าไหร่กันเนี่ย
ครับผม
เฟืองท้าย
เฟืองท้ายใช้ประมาณ31ใช่ครับ
31เป็นไงล่ะหล่อไหมล่ะ หล่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้วหล่อตาแตกหล่อใจละลายเลย